โอ้โหกัดรอบเลยเมื่อกี้มันยังไม่กัดขนาดนี้นะก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเอาใจสายปั้นรถมือสองกันสักหน่อยนะครับมันจะเป็นยังไงนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เป็นนักสายปั้นเกี่ยวกับรถมือสองนะครับน่าจะต้องเจออาการแบบนี้กันมาบ้างแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเป็นร้านทั่วๆไปร้านดังๆนะครับใหญ่ๆโตๆจริงๆทำเป็นอาชีพนะครับก็จะมีน้ำยานะครับไอ้ที่ผมว่าเนี่ยคือเป็นพวกเศษตะกันนะครับเขาเรียกว่าขี้กากนะครับของฝาอลูมิเนียมนะครับก็ที่เปิดมาเนี่ยอันนี้เป็นรถรุ่นเก่าของ Honda นะครับ150 เป็น N4 Arm นะครับก็สภาพเนี่ยก็ตามสภาพเนาะนะครับจริงๆแล้วมันเก็บรายละเอียดมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าผมเอามาปั้นต่อนิดหน่อยครับซึ่งอาการของเขาเนี่ยคือมัดไฟทำให้ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ครับหลังจากที่เราเปิดมาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็อย่างทุกคนเห็นเลยนะครับว่าสภาพนั้นมันมีน้ำเข้าไปที่ฝาแคร้งนะครับก็จะทำให้เกิดคราบอันนี้ผมก็ล้างด้วยน้ำเปล่าไปบ้างแล้วนะครับน้ำเปล่าน้ำแฟบก็อย่างที่เห็นครับออกไม่หมดนะครับแต่ทีเนี้ยคนที่อยากจะเก็บรถนะครับก็อยากจะเก็บให้แบบกริบๆเลยเนาะคือแบบว่าอยากให้เอี่ยมเหมือนฝาเบิกใหม่อันนี้ก็คงจะทำไม่ได้ครับนอกจากยิงทรายครับแต่ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยอยู่ห่างไกลนะครับจากโรงกลึงโรงยิงทรายไม่มีอุปกรณ์นะครับนี่ผมมีเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับการล้างคราบเขาเรียกว่าอะไรคราบอะไร ขี้กากนะครับเรียกหยาบๆแล้วว่าขี้กากจริงๆเขาเรียกว่าขี้กากนะครับแต่เขาอาจจะเป็นสนิมซันฟงซันเฟตอะไรนะผมไม่รู้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรครับผมเรียกว่าขี้กากภาษาบ้านๆแล้วกันนะครับตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับว่าเราจะมีวิธีทำยังไงให้มันใสปิ๊งนะครับโอเคเดี๋ยวมีวิธีทำยังไงก็ไปชมกันเลยครับไปและนี่ก็คือโฉมหน้าของแม็กไฟครับทุกคนแม็กไฟไม่ได้เสียนะครับมันสามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันมีคราบสนิม นะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเราผมจะเอาไปปัดนิดหน่อยเพราะมันเป็นเหล็กนะครับมันสามารถปัดได้ขัดได้เพราะว่ามันอยู่ทางด้านนอกนะครับมันอย่างมันไม่มีพวกซอกหลืบอะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันจะเอาไปปัดก็ปัดไม่ได้นะเพราะว่ามันมีซอกอะไรประมาณนี้มันก็ทำงานได้ยากขึ้น ก็เบื้องต้นผมจะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับพวกพันเซอร์แล้วก็พวกมัดไฟออกมาก่อนแล้วก็ให้เหลือแต่ฝาเปล่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้น้ำยาง่ายๆนะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับโอเคตอนนี้เราเริ่มถอดฝากันก่อนดีกว่านะไปกันเลยครับ รถจอดมานานกว่า10 กว่าปีนะครับเปิดออกมาก็อย่างสภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือมัดไฟเนี่ยไหม้เลยโชคยังดีนะครับที่เป็นของแบบน่าจะเดิมแท้ๆนะมันไม่ได้แน่นมาถอดง่ายโหปกติสนิมขึ้นขนาดนี้ถอดยากมากๆครับทุกคนน่าจะเป็นแบบเดิมจริงๆอะเดิมศูนย์อะไม่เคยถอดมาก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตกอวิดีโอก่อนนะครับไปดูกันเลย ก็หลังจากถอดมานะครับทุกคนนี่โอ้โหถอดยากมากครับทุกคนเพราะว่ามันฝืดนะครับมัดไฟนี่ผมเปลี่ยนนะผมต้องเปลี่ยนแล้วผมสั่งไปแล้วนะครับแต่ของยังมาไม่ถึงเปลี่ยนใหม่เลยตรงรุ่นครับของ N4 Arm นะครับนี่ครับทุกคนสภาพมัดไฟอย่างที่ทุกคนเห็น โอ้โหเก่าจริงๆครับโคตรเก่านะก็ประเด็นหลักของเราเนี่ยก็คือเราจะมาทำความสะอาดเจ้าฝาไฟนะครับอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันสามารถขจัดได้ด้วยน้ำยาตัวนี้ครับทุกคนนี่เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ และหลายคนนะอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันช่วยขจัดคราบได้นะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้หรือไม่กล้าใช้นะครับอันนี้ก็ผมจะมาทดลองใช้นะครับว่ามันจะสามารถขจัดคราบได้ดีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปกติเราจะใช้น้ำยาที่สั่งมาทางเพจครับ มันจะกัดดีกว่าหรือไม่ก็ไปยิงทรายแต่วันนี้ผมจะมาทดลองให้ทุกคนดูก่อนว่าน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วๆไปเนี่ยมันสามารถที่จะทำความสะอาดกัดกร่อนในพวกคราบ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับคราบขี้กากนะออกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นสภาพแบบนี้นะครับทุกคน เราจะทำให้มันเป็นสภาพแบบนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเนี่ยใสๆแบบนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอให้น้ำยามันออกฤทธิ์นะฮะระหว่างที่เรารอให้น้ำยามันทำงานเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นครับไปดูกันเลย มาครับหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณสักนี่ผมทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะทุกคนดูคราบอารยธรรมนะครับ แต่บ้านมันจะเป็นคราบจริงๆเราไม่ต้องทิ้งก่อนได้เราขัดก่อนเลยนะใช้แปรงสีฟันนะครับโอ้ แต่นี้ทุกคนจะไม่เห็นไงว่ามันมีฟองบังไงเดี๋ยวผมจะเอานี่ออกก่อนนะครับ เอาคราบเขาเรียกว่าอะไร น้ำยาล้างน้ำออกก่อนเนี่ยมันเป็นคราบดำๆครับทุกคนทิ้งไว้นานแค่ไหนยิ่งนานยิ่งดีมันยิ่งกัดนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนโซดาไฟโซดาไฟมันกัดโลหะด้วย จริงๆใช้โซดาไฟก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีผมมีน้ำยาพวกนี้อยู่ในบ้านนะครับก็เป็นมึงออกจริงนะทุกคนทำไม่เล่นไป อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายปั้นนะครับสายปั้นรถมือสองทั่วไปรถเก่าๆแล้วจอดทิ้งไว้นะก็จะมีสภาพตามที่เห็นครับทุกคน ปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้น้ำยาพวกนี้ล้างครับมาแช่ไว้นะ ใช้น้ำแฟบมันจะไม่ออก นะครับผมใช้น้ำแฟบไปแล้วรอบนึงนะครับก่อนที่จะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาลงก็ออกเศษขี้ดินครับเศษขี้ดินขี้โคลนเฉยแต่อันนี้มันคราบฝังลึกเนี่ยมันติดที่เนื้อโลหะนะครับก็จะทำให้มันออกยากหน่อยโอเคตอนนี้ก็จะเรามาลองราดน้ำกันดูนะครับว่ามันจะเป็นผลแค่ไหนนะครับ นี่ทุกคนฟองฟอดเลย เห็นปะตรงไหนที่มันถูกน้ำยาแช่เนี่ยมันจะออกดีนะน้ำยามันแช่อยู่ช่วงล่างๆนะน้ำด้านบนผมไม่ได้แช่มันอยู่ข้างล่างหมดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวผมลองเอาแปรงสีฟันถูก่อน ถูก่อน นะครับอาจจะไม่เห็นผล 100% นะครับแต่ดีแน่นอนครับทุกคนก็ลองไปหาทำกันดูนะครับถ้าเกิดว่ารถใครบ้านใครนะมีอาการแบบนี้แบบล้างไม่ออกนะครับแต่จริงๆมันก็อยู่ทางด้านในนะครับถ้าเราไม่ซีเรียสก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่สายปั้นทุกคนรู้ดีอยู่นะครับว่าอยากทำคลิปก็ต้องประมาณนี้โอเคตอนนี้มันก็ประมาณนี้นะผมจะแช่ด้วยน้ำยาล้างน้ำอีกรอบนึงนะครับ แล้วรอบที่สองเนี่ยเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงโอเคขออนุญาตแช่นะ แช่กันเลยนี่พอรอบนี้ทุกคนจะเห็นว่าฟองมันจะกัดเห็นไหมมันจะกัดเลยเพราะว่าไอ้คราบน้ำยามันกัดชั้นแรกไปแล้วตอนนี้มันโดนโลหะแล้วรอบที่สองเริ่มกัดที่เนื้อโลหะแล้วครับ เพราะนั้นไม่ต้องแช่นานพอแช่ปุ๊บพอมันเริ่มออกเอาแปรงขัดออกได้เลยแล้วก็รอบที่สองทุกคนก็ทำแบบนี้ครับมันจะกัดทั่วคนที่หูนี่กัดรอบเลยเมื่อกี้มันยังไม่กัดขนาดนี้นะโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้มันทำงานก่อนเดี๋ยวเรามารอดูอีกครั้งว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนไปเลย อ่ะโอเค หลังจากที่เราลงน้ำยาไปรอบที่2นะทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเริ่มแบบมันไม่มีคราบแล้วครับทุกคนก็เป็นนั้นว่าน่าจะโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตล้างขัดด้วยการใช้แปรงสีฟันมันจะเข้าตามซอกตามมุมได้ดีครับทุกคน อันนี้เป็นเรียกว่าเคล็ดลับแต่ไม่ลับนะหลายๆคนอาจจะรู้อยู่นะครับ ว่าตัวน้ำยาล้างห้องน้ำมันกัดขนาดไหน ก็ระหว่างที่ทุกคนกำลังใช้งานก็หาถุงมือมาใส่กันไว้ก็ดีเพราะว่ามันกัดมันจะคันครับทุกคนแสบๆเป็นคันนะครับแต่สำหรับผมทำไมผมถึงไม่ใส่ อันนี้ผมต้องขอบอกเลยว่ามือผมด้านหมดแล้วนะครับเห็นปะเวลาเราถูเนี่ยมันจะเป็นคราบเทาๆไอ้คราบเทาๆนี่แหละอันนี้คือเนื้ออลูมิเนียมนะครับเนี่ยที่มันแบบเริ่มละลายแล้วนะครับออกง่ายมากทุกคนแม่งหลุดแบบหลุดดีมากอ่ะผมเคยใช้โซดาไฟนะออกดีกว่านี้อีกนะครับทุกคนกัดแรงนะครับกัดเนื้ออลูมิเนียมแบบแหว่งเลยแต่ว่าผมไม่มีตอนนี้ผมไม่มีที่ซื้อนะครับ ก็เลยต้องใช้น้ำยาล้างน้ำอย่างที่บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับใช้ของที่มีในบ้านเรานะครับจะได้ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายโอเคตอนนี้ผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาน้ำล้างนะครับทุกคน ครับน้ำล้างปุ๊บนี่ทุกคนมันขาวขาวจริงคราบสนิมหายหมดเลยก็ถือว่าได้ผลนะครับประมาณ 80% ผมให้ 80% นะครับอีกประมาณสัก 20% น่าจะอยู่ในซอกในหลืบนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะครับหรือแปรงอาจจะเข้าไม่ถึงดีกว่าเก่าเยอะนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สังเกตได้ว่าหูใสมากๆนะครับถือว่าได้ผลประมาณสัก 80% อย่างที่ว่านะครับเอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเอามาฝากกันในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง DIY By ช่างนพด้วยกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ